สวัสดีครับพบกับผมปีชาเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by winwin pool นะครับวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเคมีนะครับปรับสภาพน้ำใสนะครับหรือเคมีที่ทำหน้าที่นะครับเร่งตกตะกอนนะครับ ตะกอนนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับไม่สามารถที่จะกรองได้เนี่ยนะครับ Pool Gel นะครับก็สามารถที่จะรวมตะกอนนะครับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ ให้ถังกรองทรายนะครับสามารถที่จะกรองตะกอนนะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับติดอยู่ที่ถังกรองทรายได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับคุณภาพ สุดยอดมากนะครับตัวนี้ Pool Gel นะครับเคมีนะครับ CTX นะครับ Pool Gel นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ CTX Pool Gel นะครับน้ำหนักเก้าสิบกรัมนะครับปริมาณการใช้หนึ่งก้อนนะครับสำหรับสระห้าสิบคิวเนี่ยนะครับสระห้าสิบคิวนะครับจะใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก้อนนะครับในราคาที่ อยากจะบอกว่าพิเศษสุดคุ้มจริงๆนะครับ หนึ่งก้อนต่อห้าสิบคิวนะครับสระห้าสิบคิวใช้ได้หนึ่งอาทิตย์นะครับราคาเพียงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองโอ้โห Amazing มากผมชอบมันมากเลยเจ้านี้นะครับ คุณภาพดีนะครับเราใส่ตอนเย็นๆแบบนี้นะครับพรุ่งนี้เช้านะครับน้ำใสปิ๊งแน่นอนนะครับ ตัว ที่เห็นอยู่เขาบอกว่า Pool Gel Crystal Water นะครับ เวลาที่ใส่เข้าไปนะครับน้ำมันก็จะเป็นเหมือนคริสตัลอะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะครับจากที่ขุ่นๆนะครับมันใสปิ๊งอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับตัวนี้สุดยอดมากนะครับการันตีโดยผมปีชาแน่นอนนะครับ มีนะครับสินค้านะครับที่ WinwinPool ทั้งสาขากรุงเทพและหัวหินนะครับ ตัวนี้นะครับ รวมถึงเคมี CTX ทุกตัวนะครับก็นะครับ สนใจนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับซึ่งมีส่วนลดพิเศษนะครับก็ อย่าลืมโทรเข้ามานะครับสอบถามนะครับที่ WinwinPool ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หกถึงเจ็ดนะครับต่อฝ่ายขายนะครับ หนึ่งศูนย์สองถึงหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับสอบถามวิธีการใช้งานนะครับรวมถึงเคมีภัณฑ์ตัวอื่นของ CTX นะครับมาตรฐานงานจากสเปนนะครับคุณภาพดีแน่นอนนะครับ Pool Gel นะครับตัวนี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับอ่า โอเค วิธีการเติมนะครับเราจะเติมลงไปใน สระแบบนี้เลยหรือนะครับในนะครับถัง surge tank ก็ได้นะครับก็จะเป็นการดีนะครับตัวนี้นะครับคำเตือนนิดนึงนะครับ ไม่ควรใช้กับนะครับ ถังกรองที่เป็นประเภทกรองผ้านะครับเพราะว่ามันจะทำให้เป็นเจลเหนียวเหนืดจนเกินไปนะครับอาจจะมีปัญหากับการกรองนะครับคุณภาพดีๆแบบนี้นะครับราคาประหยัดสุดคุ้มก้อนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอ้ my god นะครับสุดยอดมากนะครับ อ่า